ประการที่2ที่ผมขออนุญาตนำเสนอชาร์ตถัดมาขออนุญาตลงรายละเอียดนะครับเพราะว่าเป็นชาร์ตที่มีความสำคัญต่อพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ด้วย หัวข้อก็คือทางทีมงานช่วยอนุญาตเตรียมชาร์ตที่ผมใกล้ๆแถวนี้ด้วยนะครับเพราะผมจะชี้ให้สื่อมวลชนได้เห็น ใครกันแน่ที่ไม่ต้องการกฎหมายควบคุมกัญชาเตะถ่วงพรบกัญชาและใครพยายามออกกฎหมายควบคุมกัญชา ทุกท่านครับแผนภูมิเนี่ยผมใช้เวลาทำอยู่1 สัปดาห์เพื่อรวบรวมประมวลเหตุการณ์ทั้งหมด เพื่อจะได้เห็นภาพในข้อเท็จจริงว่าใครเตะถ่วงกัญชากันแน่ ใครอยากได้กัญชาเสรีและใครพยายามควบคุมกัญชากันแน่นะครับ ถ้าทุกท่านเห็นภาพนี้แล้วนะครับทุกท่านจะเห็นเป็นภาพเป็นตารางเวลา ขออนุญาตนะครับยืนขึ้นดีกว่า ตารางเวลาเนี่ยสำคัญยังไงครับ ภาพที่เป็นเห็นสีๆข้างบนเนี่ยคือมาตรการของทางฝ่ายนิติบัญญัติ และที่เห็นตัวเล็กๆด้านล่างของเส้นนี่แหละครับทั้งหมดเนี่ยเป็นมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่พยายามออกมาควบคุม ทุกท่านจะเห็นนะครับว่ามาตรการทั้งหลายที่ออกมาเป็นเส้นสี่เหลี่ยมด้านล่างเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ สะท้อนให้เห็นว่าฝ่ายที่อยากควบคุมจริงๆเนี่ย คือกระทรวงสาธารณสุข คือใช้ประโยชน์และออกมาตรการควบคุม แต่ในขณะที่กระบวนการทางสภาถ้าทุกท่านตามมาอย่างใกล้ชิดจะเห็นได้ว่ามีกระบวนการเตะตัดขาและก็มีความเฮงซวยคือเอาแน่เอานอนไม่ได้ตามพจนานุกรมนี่นะครับของรัฐสภาและพรรคการเมืองอย่างเป็นระบบอย่างนี้ครับทุกท่านครับ วันที่กัญชากำลังมาแรงเนี่ย วันที่26 ธันวาคม 2562ไม่น่าเชื่อนะครับหลายพรรคการเมืองเนี่ยอยากได้คะแนนเสียงจากประชาชน ขอเสนอตั้งคณะกรรมาธิการศึกษา เรื่องของกัญชากัญชงและกระท่อม ผมไม่ได้อยู่ชุดนั้นหรอกครับแต่ผมดูเอกสาร และคนที่เสนอนะครับอยากจะตั้งเนี่ยไม่ใช่ภูมิใจไทยนะครับหลายพรรคการเมือง เสนอชื่อตัวเองว่าอยากจะขอตั้งกรรมาธิการได้แก่พรรคเพื่อไทยครับพรรคพลังประชารัฐพรรคก้าวไกลครับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทยครับ อยากจะเสนอเสร็จก็เลยตั้งคณะกรรมาธิการตามองค์ประกอบของสัดส่วน สภาผู้แทนราษฎร ใน5พรรคการเมืองนี้ศึกษาอยู่นานครับใช้เวลาจาก26 ธันวาถึง21 กันยา 9 เดือนครับ 9 เดือนเต็มผลการศึกษาระบุออกมาว่าอย่างนี้นะครับทุกท่านฟังนะครับ ผลการศึกษาจากหลายพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเสนอต่อสภาและรัฐบาลว่าขอให้ปลดล็อกกัญชากัญชง และกระท่อมออกจากยาเสพติดทุกประเภทไม่ต้องใช้กฎหมายระดับพระราชบัญญัติในการควบคุมขอเพียงใช้กฎหมายลำดับรองเช่นประกาศกระทรวงสาธารณสุขและกฎกระทรวงควบคุมก็พอแล้ว นี่คือผลการศึกษาของหลายพรรคการเมืองที่ไม่ใช่แค่พรรคภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นทุกท่านต้องจำเอาไว้นี่ครับว่าทุกพรรคการเมืองที่จะอ้าง ถอดกัญชาออกยาเสพติดไม่เห็นด้วยอยากจะกลับเป็นยาเสพติดท่านเสนอผลการศึกษาแบบนี้ครับ ต่อมาเสร็จ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่าวันที่ 22 มิถุนายน 2564 ผมไปเปิดรายงานการประชุมปรากฏว่ามีการ ทำประมวลกฎหมายยาเสพติดฉบับใหม่ให้ยกเลิกกฎหมายยาเสพติดในอดีตทั้งหมดมาตรา 29 ของประมวลกฎหมายยาเสพติดเป็นครั้งแรกลบชื่อกัญชา และกระท่อมออกจากตัวอย่างยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 และใส่ใช้คำว่าพืชฝิ่นแทนครับขอย้ำนะครับตัดออกและใช้คำว่าพืชฝิ่นแทนถ้าท่านบอกว่าไม่ต้องยกตัวอย่างก็ได้ท่านต้องไม่ใส่คำว่าพืชฝิ่นครับ การที่ท่านยกเลิกเอาไว้แสดงว่าท่านมีความคิดสอดคล้องกับผลการศึกษาจริงไหมครับ ผมไปดูรายงานการประชุมวันที่ 22 มาตรานี้เลยครับ ไม่มีใครสงวนคำแปรยติไม่มีใครคัดค้านแม้แต่คนเดียวไม่ว่าสส สว ทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาล ทุกท่านครับหลังจากนั้น 24 สิงหาคม 2564 ประมวลกฎหมายยาเสพติดดังที่ว่านี้แหละครับ ก็ได้ลงมติวาระที่ 3 ระหว่างสสฝ่ายค้านสสฝ่ายรัฐบาลและก็สมาชิกวุฒิสภาเป็นวาระที่ 3 ทุกท่านครับ ลงมติเห็นชอบประมวลกฎหมายยาเสพติดที่ไม่มีชื่อตัวอย่างกัญชากัญชงและกระท่อม ในยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 467 เสียงครับ ไม่มีเสียงคัดค้านแม้แต่คนเดียวครับ ในเวลาตอนนั้นย้ำนะครับทั้งพรรคการเมืองฝ่ายค้านและรัฐบาลพวกท่านต้องรับผิดชอบร่วมกัน ต่อมา 8 พฤศจิกายน ก็เป็นวันประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา ว่ากัญชากระท่อมไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเภทตัวอย่างยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 อีกต่อไปแล้ว แต่ก็ยังมีความพยายามจับกุมคนนั้นคนนี้ที่ปลูกกัญชาคนที่ไปประกันตัวพยายามต่อสู้ก็อยู่ที่นี่ครับคือท่านสุภชัยใจสมุทรรู้อย่างดีครับ กฎหมายประกาศบังคับใช้แต่ใช้ได้จริง อีก 30 วันคือ 8 ธันวาคม 2564 ปรากฏว่าพรรคที่กระตือรือร้น และเห็นว่าสำคัญอย่างยิ่งจะต้องมีกฎหมายระดับพระราชบัญญัติออกมาควบคุม ไม่ได้เป็นไปตามผลการศึกษาด้วยครับ แต่เป็นพรรคภูมิใจไทยเสนอร่างพรบกัญชากัญชง ไม่ใช่เพียงแค่ใช้ประโยชน์ แต่จะขอควบคุมด้วย เป็นฝ่ายขอตราพระราชบัญญัติ ทุกท่านตามทันนะครับ ตอนศึกษาเนี่ยหลายพรรคการเมืองบอกไม่ต้องมีพระราชบัญญัติ กฎกระทรวงประกาศสาธารณสุขก็ใช้ได้แล้ว แต่พรรคภูมิใจไทยเป็นฝ่ายเสนอ ร่างพรบกัญชากัญชง รีบออกมาใช้เพราะกฎหมายปลดล็อกแล้วนี่ นะครับ วันที่อะไหรครับ 27 มกราคม 2565 ปีนี้ 2566 มีนาคมแล้ว กฎหมายยังไม่ผ่านเลยปีหนึ่งทุกท่านลองคิดดูสิครับว่าเขาเล่นกันเกมการเมืองกันขนาดไหน เสนอเสร็จปรากฏว่า คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ขอย้ำนะครับ ซึ่งมีรองนายกรัฐมนตรีคุณวิษณุเครืองามเป็นประธาน ไม่ใช่คุณอนุทินเป็นประธานนะครับ และเป็นฝ่ายความมั่นคงเท่านั้นครับ กองทัพ หน่วยปราบปรามทั้งหมดประชุมกัน ปลดล็อกกัญชาออกจากยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 5 ยกเว้นสารสกัด ที่มี THC หรือสารที่ทำให้เมาเกินกว่าร้อยละ 0.2 ของน้ำหนักยังคงเป็นยาเสพติด ทุกท่านครับ ปรากฏการณ์นี้ ผมเป็นคณะกรรมการควบคุมยาเสพติด มีส่วนเสนอแนะด้วยครับว่าควรจะปลดล็อก เพราะ กัญชาเสพติดยากกว่าเหล้าและบุหรี่มีประโยชน์ทางการแพทย์ มีประโยชน์ต่อการส่งเสริมสุขภาพ ในขณะเดียวกัน ก็ยังสามารถลดปัญหายาเสพติดที่รุนแรงได้ อีกทั้ง คนส่วนใหญ่ที่ใช้กัญชาใช้ใต้ดินอย่างผิดกฎหมาย น่าเศร้าใจอย่างยิ่ง คณะกรรมการควบคุมยาเสพติดเสนอต่อรัฐมนตรีเป็นคำแนะนำรัฐมนตรีมีหน้าที่เสนอเข้าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด รองนายกรัฐมนตรีนายวิษณุเครืองามเป็นประธานเห็นชอบครับ พอเห็นชอบคุณอนุทินก็ต้องลงนามวันที่ 8 กุมภาพันธ์ครับ แต่เห็นว่ากฎหมายเสนอตั้งแต่ 27 มกราคมแล้ว ยังไงก็ต้องเสร็จภายใน 120 วันแน่ๆ จึงเสนอให้ใช้บังคับวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ครับ ในระหว่างนั้นเองก็ได้ปรากฏว่า กฎหมายได้ดำเนินการไปกว่าจะเข้าประชุมสภาครับ กฎหมายเสนอ 27 มกรานะครับ กว่าจะเข้าประชุมสภาได้ 8 มิถุนายน 2565 อีกวันเดียว กฎหมายจะปลดล็อกออกจากยาเสพติดแล้ว เพิ่งเสนอเข้าไปได้ ปรากฏว่าทุกท่านฟังนะครับ อันนี้สำคัญ เพราะพรรคที่โหวตเห็นด้วย กับ ร่างพรบกัญชากัญชงในวาระรับหลักการ ของพรรคภูมิใจไทยนั้นประกอบไปด้วย พรรคเพื่อไทยครับ พรรคพลังประชารัฐ พรรคก้าวไกลครับพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทย พรรคชาติไทยพัฒนาพรรคเสรีรวมไทยพรรคเศรษฐกิจไทยและพรรคอื่นๆโหวตกันเท่าไหร่รู้ไหมครับ 92% ในสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลเห็นชอบ372เสียงไม่เห็นชอบ7เสียง งดออกเสียง23เสียงจึงตั้งกรรมาธิการ8พรรคการเมือง25คนเป็นกรรมาธิการมาช่วยแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติม พรรคภูมิใจไทยมีตัวแทนแค่3คนจาก25คนครับ เอาล่ะทุกท่านจำไว้นะครับ ร่างกฎหมายที่วาระที่1พวกท่านเห็นชอบไปอย่างท่วมท้น เสร็จแล้วพอแปรยติก็แก้ไขกฎหมายปรากฏว่าทางกรรมาธิการเสียงข้างมากเห็นว่าให้ประยุกต์ใช้กฎหมายเกี่ยวข้องกับการควบคุมสุราควบคุมบุหรี่และควบคุมกระท่อมมาประยุกต์ใช้กฎหมายจึงงอกจาก45มาตรามาเป็น95มาตรา แต่มีบทลงโทษเรื่องเกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนให้มากกว่าเหล้าให้มากกว่าบุหรี่ให้มากกว่ากระท่อมทุกท่านว่ากรรมาธิการเจตนาดีไหมครับ มาจากทุกพรรคการเมือง แต่ในที่สุดพอเข้าวาระที่2กว่าศึกษาไว้นะครับตั้งแต่8มิถุนายนเนี่ยมาถึงกันยายนทุกท่านลองคิดดูสิครับ มิถุนากรกฎาสิงหากันยาประมาณ 3-4 เดือนร่างกฎหมายแก้ไขเสร็จแล้วเสนอเข้าสภาผู้แทนราษฎร ปรากฏว่าวาระที่2เนี่ยกฎหมายคุมเข้มกว่าเดิมสมาชิกเสียงข้างมากบอกถอนออกไปก่อน เพราะว่ายังร่างกฎหมายมาไม่ดี ทั้งที่สภาสามารถจะลงมติได้3แบบครับ 1. เห็นชอบจากสิ่งที่ท่านเคยเห็นชอบทุกมาตรา 2. แก้ไขตามคณะกรรมาธิการเสียงข้างมาก 3. สามารถลงมติเห็นชอบตามคณะกรรมาธิการเสียงข้างน้อยที่ไม่เห็นด้วย และสสทุกพรรคมีสิทธิ์เสนอแก้ไขได้ทุกมาตราตั้งแต่ในชั้นกรรมาธิการแล้วครับสสทุกพรรคนะครับท่านโหวตยังไงก็ได้แต่ที่ประชุมเลือกให้ถอนวาระออกไปหมดผมจำได้ครับพรรคที่เสนอให้ถอนได้แก่พรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลและพรรคพลังประชารัฐที่เคยโหวตเห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้ครับ ทุกท่านครับ วันที่ลงมติให้ถอนเนี่ยทำให้กรรมาธิการต้องเสียเวลาในกฎหมายฉบับนี้แทนที่จะประกาศบังคับใช้เสนอตั้งแต่27 มกราคมครับต้องช้าไปอีก3 เดือน